หมกหอยเชอรี่นะพี่น้อง ปาดลงเลยก็ได้ปาดลงเอาถีบเปลือกมันลงนะ
ปาดอยู่แต่ก็ต้องบีบน้ำมันขมอย่าใส่หลายหนูใส่นางงามแน่ใส่นางงามกินเข้าปากเด้อ
ครับสวัสดีพ่อพี่น้องปังปายสู้ครูสู้คนนะครับวันนี้ช่องวิทยาพาแดกนะครับผมวันนี้พาพี่พาน้องมากินนี่ บ่แม่นพี่น้องช่องวิทยาพาแซ่บนะครับผมเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เริ่มพี่น้องนะ มันติดปากนะครับผมอ่ะวันนี้พาพี่พาน้องมากิน ตำหอยเชอรี่พี่น้องตำปลาหอยเชอรี่นะครับปิ้งหนูตัวใหญ่ๆนะครับผมแกมเนี่ย ปิ้งหนู นะครับผม แล้วก็หม่ำเมืองพลพี่น้องหม่ำกระเพาะนะครับ หม่ำกระเพาะแล้วก็แคบหมูนะครับพี่น้องเอ้า นี่ข้าวเหนียวคือเก่าไปข้างล่าง กินเลยพี่น้องบ่ต้องพิธีรีตองสารวิทยานะครับ เฮ้ยภรรยาตำให้พี่น้อง เป็นตะเพ็ดครับผมว่าพริกนี่ผมว่ามัน ซื้อมา20 บาท20 บาทนี่ใส่เบิดอันนี้ อีปูดองพี่น้อง กินยำปูดองจักบาด บรรยากาศวันหยุดพี่น้อง ขา ใหญ่เลย หมกหอยเชอรี่นะพี่น้อง น้ำท่วมหลายพื้นที่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ หม่ำเมืองพลพี่น้องเอ้า ลองเบิ่ง เบิ่งเลย หม่ำกระเพาะมันเลยเนี่ย นี่เบิ่งโอ้ย แดงๆเลยพี่น้อง หนูกับมันๆเลยพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ หนังมันเบิ่งทีละ พริกอย่างเดียวมันเผ็ดพี่น้องเอ้ย พี่น้องแซ่บครับ หนูอบโอ่งพี่น้อง แซ่บ มันๆนะครับ เดี๋ยวหาหนูได้แล้วคั่วให้กินพี่น้องคั่วแซ่บๆเลยเนาะเผ็ดๆ บรรยากาศร่มรื่นดีพี่น้อง ย่างหนูตำบักหุ่งเอ้ยเบิดตัวนั้น นี่หนังมันตัวแสบเลยเด้อพี่น้อง แสบเพราะว่ามัน มีแต่แนวแสบๆพี่น้องเอ้ย ที่เด็กกับมันนูเนี่ย หางมัน หางมันกินยากพี่น้อง กระดูกมันแข็งมันตัวใหญ่ ถ้าโตแบบพอดีพอดีเนี่ยโอ้สุดยอดเลย ยำพวดพวดได้แล้วครับ ปลา น้องปลาอยู่ข้างพี่น้อง ปลาหลายครับ โอ้แซ่บครับพี่น้อง คุณเมียตำให้พี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง มา กินข้าวน้ำกันครับ จังหวัดภูดองเนี่ย แล้วก็กระดูก ลมกับที่แห้งแน่พี่น้อง เบื่อเลย เอาใจซอยทั้งพี่น้องทั้งโกสุมนะครับผม เบอร์โกสุมจังหวัดมหาสารคามนะครับตอนนี้น้ำท่วมบักคักเลยพี่น้อง หม่ำเมืองพลพี่น้อง กินกับตำบักหุ่ง ปูดองหน่อยน้อยพอดีเลย พอดีแซ่บพี่น้อง ตำได้ก็กินบ่เบิด ซ้ำนี่พอดีกิน เนาะ สุดยอดแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับ ตำป่าหอยเชอรี่นะครับผมแซ่บๆนะครับพี่น้องจากวิทยาพาแซ่บนะครับผมแล้วก็หนูนาปิ้งนะครับโอหนูนาอบง หม่ำเมืองพลนะครับอบนะครับคือกันนะครับพี่น้อง ปลาขานิดนึงนะครับพี่น้อง แซ่บๆเลยครับผม บ่มีหยังตอบแทนนะครับผมนอกจากคำว่าขอบคุณครับผมไปแล้วครับพี่น้อง